อยู่ที่บ่อปลาเหมือนเดิมนะวันนี้นะ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ไลฟ์สดครับ ภาพเหตุการณ์บรรยากาศสดๆนะ อยู่บ่อปลานะวันนี้นะ ลอกบ่อปลาครับ นี่ ไปไหนกันวันนี้เนาะ FC ของเรา วันนี้รับงานชั่วโมงครับ ตีหินวันนี้นะ นี่ไม่รู้ว่าภาพสัญญาณชัดหรือเปล่าครับ เข้ามาไลฟ์อีกรอบนึงนะ ไลฟ์จบไปรอบนึงนะครับ นั่นเป็นบ่อแรกนะ เรามาเริ่มบ่อสองแล้วนะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สด ช่องอ๊อดดั๊มซิ่งนะ หินนะหินครับ ดูงานหินนะ นี่ เป็นโคลนครับ ปกปิดความชั่วร้ายไว้ข้างล่าง หินล้วนๆนะ ล้างบ่อปลาครับวันนี้นะ รับงานชั่วโมงนะ ทำความสะอาดบ่อปลาครับ นี่ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ เข้ามาแล้วคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้ครับผม วันนี้บ่าวพรไปไหนเนาะ บ่าวพรหายไปไหนเนาะวันนี้นะ เห็นทักทายกันเลยครับวันนี้นะ กับทีมงานป๋าเด่นเรานะ วันนี้รถหกล้อดำหยุดครับ พักไว้ก่อนนะ ขอเก็บงานชั่วโมงก่อน ป๋าเด่นบอกว่างั้นนะ งานชั่วโมงเข้ามาเยอะแล้วครับ นี่ งานชั่วโมงเยอะแล้ว ขอเคลียร์งานชั่วโมงครับ ป๋าเด่นบอก เดี๋ยวเจ้าของเขารอนานนะ ลูกค้ารอนานครับ ขอเก็บงานชั่วโมงก่อน วันนี้ป๋าเด่นไปหางานทางไหนไม่รู้วันนี้ ขี้ตมล้วนๆนะ บวกหินเลยนะ อ้าว หินกับขี้โคลน ใครจะอยู่ใครจะไป ที่แน่ๆไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะได้กลับบ้านหรือเปล่าไม่รู้ครับ ไอ้โซนอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เรานะครับ สนใจติดต่อนะ งานชั่วโมงรับครับ เรารับ ไม่เลือกงานไม่ยากจนครับ นี่ ป๋าเด่นบอกรับหมดนะ ไกลๆเราไม่เกี่ยงครับ ขอให้อยู่พื้นที่นะ ต่างอำเภอเราไปมาแล้วนะ โอ้ งัด งัด งาน <laughs> เฮ้ย โอ้ เสียวฟัน เสียวฟัน เดี๋ยวจะเสียวฟันไหมเขาเสียวฟันคนเนี่ย คนถ่ายเสียวฟันนะ เฮ็ดดีจังบักสัง นี่ คนรับงานสุดยอดมากครับ โอ้ ขอนั่งถ่ายเลยนะ เมื่อยขาครับนะ ยืนเป็นเกือบ2 ชั่วโมงแล้วมั้ง ขออนุญาตครับ นี่ ดูไปเรื่อยๆครับ อยู่กับเจ้ามาร์คทรีปีศาจนะ รถของป๋าเด่นครับ ตัวจี๊ดเลยนะ นี่ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้ครับผม อยากให้ถ่ายมุมไหนบอกได้ครับผม จัดให้ เดี๋ยวจัด เฮ็ดดีจังบักสัง นี่ อ้าว เวียง ขี้โคลนเริ่มมิดแท็กครับ แต่ข้างล่างแข็งนะ ขี้โคลนนี่ปกปิดความชั่วร้ายไว้ด้านล่างนะ ข้างล่างหินล้วนๆ หินภูเขาไฟครับ นี่ โอ้โห ไฟแลบ ไฟแลบแผลบๆ ดูชัดๆ ของจริง เป็นไง โน่ จังบักสัง <laughs> หลุด โอ้ ปลาไหลครับ ปลาไหล ไหนล่ะ เดี๋ยวหาอะไรใส่ มีปลาไหลตัวเบ้อเร่อเลย จับไป ให้ กับแกล้ม กับแกล้ม เดี๋ยวก่อนนะ หาที่เก็บปลาไหลก่อน อ่ะ เอาไว้นี่แหละก่อน โอ้ ตัวใหญ่เลยนะ ป๋าเด่นไปไหนเนาะวันนี้ป๋าเด่นเนี่ย สงสัยไปเล่นเนื้อวัววันนั้น สงสัยโรคเกาต์กำเริบแล้ว ช่วงล่างบวมอีกแล้ว คัสซีบวมแล้วเนาะ ป๋าเด่น น้องฟอร์ดกลับยังอะ นี่ ว้าว เอา ปุ้งกี๋เป็นเหล็กนะ เหล็กกับหิน เอา ใครจะอยู่ ใครจะไป เอา นึกสภาพไม่ออกนะ ถ้าปุ้งกี๋เป็นหินเหมือนกันเนาะ <laughs> ไปแล้วครับ ผู้จัดการไปไหนเนาะวันนี้เนาะ เอานก นกติว นกติวหรือนกขาบ ใครเห็นปลา มีอีกไหม ปลาไหลมีอีกไหม ตะตุงตวง โอ้ เอ้ย แต่ช่วงนี้ขุดง่ายนะ ที่โคลนค่อนข้างลึกนะ นี่ ดึงถอยครับ ทำเริ่มด้วยวะตรงนี้ ใครทำเริ่มด้วย ไอ้อุ๋ง อุ๋ง อุ๋ง โอ้ ทำเริมด้วย <coughs> สวัสดีครับท่านผู้ชม เข้ามาเรื่อยๆ นะ สวัสดีครับผม คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ครับผม โอ้ ขยับไปทีละนิดครับ ขุดทางนี้ทางได้เนื้ออยู่นะ นี่ โอ้ ลากยาวๆ ลากยาวๆ ลุ้นปลาไหลนะ ไอ้อุงมันได้กินอะไร ไอ้อุง เอ็งยังไงหนู อุง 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 อันนี้ โอ้โห อุ้มได้แล้วนะ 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 นี่ โอเคครับ อากาศร้อนนะ นี่ สำหรับคลิปนี้ขอจบไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมไลฟ์สดนะ ไลฟ์วันละนิดละหน่อยครับ พอหอมปากหอมคอ บรรยากาศสดๆ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ